อ่ะ เริ่ม
สวัสดีครับ ผมเภสัชกรกำพล กุลบุตร เจ้าของร้านจักรเพชรเภสัช ผมต้องดูแลลูกน้องและลูกค้าจำนวนมาก จากประสบการณ์ที่ต่อสู้กับโควิด <coughs> เป็นเวลายามาราวนานนี้ เราก็ได้ข้อที่จะพอที่จะบอกพวกเราได้ว่า ไวรัสมันจะแพร่ตัวอย่างรวดเร็ว <coughs> จะไม่รอเตียง แล้วก็ไม่รอหมอ ครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ สกัดกั้นการระบาดของโรค วิธีการสกัดกั้นก็คือ เดี๋ยวนี้มี Rapid Test นะฮะ ซึ่งตรวจง่าย แหย่จมูก หรือใช้น้ำลาย ก็จะสามารถรู้ผลเองได้ เมื่อทราบผลแล้ว <coughs> จะปฏิบัติตัวอย่างไร ท่านก็สงสัยว่า ถ้าเราไม่มีหมอ ไม่มีคนมาดูแล เราจะช่วยตัวเองอย่างไร ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ ขอชี้แจงว่ามีห้าข้อ ที่ผมแนะนำทั้งลูกน้องและลูกค้า แล้วก็ลูกก็คนไข้หลายรายไป แล้วก็ได้ผล เขาปฏิบัติตัวในขณะที่เขารอหมอ รอโรงพยาบาล และเมื่อเขา เมื่อเขาบาง บางคนนั้น เมื่อ เมื่อครบห้าวันแล้ว ปรากฏว่าอาการดีขึ้นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าอาการเราจะดีขึ้นนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าเราหายนะครับ ต้องไปสั่งไปดูตามขั้นตอนของทางรักษาอีกทีหนึ่ง คือเขาต้องมีการตรวจเช็คปอดนะฮะ ตรวจเช็คปอด แล้วก็ต้องมีการให้ยาเพื่อที่จะเคลียร์ไวรัสให้ได้ แต่วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ใกล้ตัว ใกล้ตัวนะฮะ แล้วก็หาได้ง่าย แล้วก็ทุกคนเนี่ยทำได้ ญาติญาติช่วยกันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากมายครับ สมมุติว่า <coughs> ท่านเนี่ยได้ลองสวอปดูแล้วนะฮะ ทำเทสแล้วก็ปรากฏว่า ติดโควิดแล้วล่ะ ตอนนี้โควิดประการแรกนะฮะ ในการเราก็ต้องทำใจก่อน อย่าเครียด อย่าตื่นเต้นนะครับ แล้วเริ่มปฏิบัติตัวดังนี้นะครับ ยาที่เราจะใช้เนี่ย มันมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง เราเรียกว่ายารักษาอาการ ซึ่งอันนี้ก็ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป เช่นว่ายาแก้ไอ แก้เสมหะ ลดน้ำมูก นะครับ เหล่านี้ในกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง เราเรียกว่า ยาเพิ่มภูมิต้านทานของเรา ยาเพิ่มภูมิต้านทานกลุ่มนี้จะเป็นพวกของวิตามินซี วิตามินดี เบต้าแคโรทีนนะครับแล้วก็รวมทั้งเอ่อ antioxidant อื่นๆอีกหลายตัวแต่ว่าที่ใช้มากก็คือวิตามินซีแล้วก็วิตามินดีนะฮะแล้วก็ กับพวกสมุนไพรนะครับ กลุ่มที่สาม ก็คือกลุ่มที่ไป ลดจำนวนไวรัส นะฮะ ซึ่งมีผลทางการแพทย์ยืนยันแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสมุนไพรไทยแทบทั้งสิ้นอย่างเช่น ฟ้าทะลายโจร ซึ่งเราก็ทราบมาแล้วนะครับ กระชายขาวแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้พบว่ากะเพรา ไปกะเพราอีกอย่างหนึ่งนะฮะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะถ้าเรามีฟ้าทะลายโจรอยู่ นะครับต้องทานให้ถูกวิธี นะครับต้องเราเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง ครับเอาละทีนี้เมื่อทราบแล้วละเรารู้ว่ายาเป็นสามกลุ่มแบบนี้แล้วล่ะต้องต้องใช้รักษาดูแล แต่เพื่อขั้นตัวเองในเบื้องต้น ก่อนที่หมอโรงพยาบาลจะมารับท่านไป เพื่อความอยู่รอด เพราะว่าไวรัสมันไม่คอยหมอไม่คอยโรงพยาบาล แล้วก็ทุกคนต้องอยู่รอดนะครับ ประการที่หนึ่ง เราเรียกว่า กระโจมสมุนไพร กระโจมสมุนไพรนี้ก็ทำง่ายครับ เอา หม้อหุงข้าวไฟฟ้าของเราเนี่ยนะฮะต้มน้ำเสียบปลั๊กน้ำเดือด พอน้ำเดือดดีแล้วนะฮะให้ประมาณครึ่งหม้อเนี่ยพอน้ำเดือดดีแล้วนะเราก็เอาซื้อเครื่องสมุนเครื่องสมุนไพรอันนี้มันหาง่ายคือเครื่องต้มยำของเรานี่เองฮะ อย่างเช่นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงนะฮะแล้วก็กระเทียมเหล่านี้ ให้ <coughs> สับสับสับให้ละเอียด นะแล้วก็ใส่ในหม้อ ใส่น้ำส้ม น้ำส้มสายชูไปสามช้อนโต๊ะ นะครับแล้วก็ ใส่วิกสักหนึ่งช้อนชาลงไปด้วย ทำทำมายังไงต่อครับเราก็ ก้มหน้านะฮะแล้วก็เอาผ้าเข้ามาผ้าเช็ดตัวอะไรเข้ามาคลุมโปง แล้วก็ให้ควันไอระเหยของมันนะฮะ ยังเสียบปลั๊กให้ร้อนอยู่นะไอระเหยของมันเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วท่านก็ สูดเข้าไป นะครับสูดเข้าไปประมาณทั้งสิบถึงสิบห้านาทีต่อครั้งอย่านานมากนะเดี๋ยวเป็นลม นะฮะตอนห้านาทีต่อครั้งนะครับแล้วก็ พอสูดเข้าไปแล้วเราทำอย่างนี้นะฮะ ทุกวันถ้าเป็นมากอาการเป็นเยอะคัดจมูกปวดหัวมากไข้ขึ้นสูงให้ทำเช้าเย็นเช้าเย็น ถ้าอาการปรากฏว่า ลูกน้องผมจะแนะนำให้เขาไป นะรวมทั้งรวมทั้งคนไข้ที่เป็นมาปรึกษาด้วยแนะนำให้เขาไปทำไปทำเขาปรากฏว่า ภายในสองวัน นะฮะ อาการเขาดีขึ้นไข้ลด ไข้ลดลงเห็นได้ชัดอาการปวดหัวดีขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่เราจะทำมันได้ง่ายๆ ครับกระโจมสมุนไพร สองนะฮะทีนี้เป็นกาฟ้าทะลายโจรแหละ อันนี้เป็นกลุ่มของของของตัวช่วยแหละตัวช่วยที่จะไปลด พวกนี้อย่างที่บอกแล้วมีฟ้าทะลายโจรกระชายขาวแล้วก็ กะเพรานะฮะ กะเพรานี่เราก็ผัดกินกับอาหารทำได้ทำปรุงอาหารไปเลย หรือครับหรือฟ้าทะลายโจรเนี่ย ข้อสำคัญของฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันมีการสับสนและงงกันบ้าง สิ่งที่จะดูแบบง่ายๆที่ชาวบ้านหรือคนทั่วๆไปจะดูได้ก็คือ แยกเป็นสองคำนะฮะต้องดูทะเบียนที่การจดชื่อยาชื่อที่เขาเขียนไว้เลยว่าฟ้าทะลายโจรสกัดหรือไม่สกัด นะครับฟ้าโจรสกัดหรือไม่สกัด แต่นี้วิธีกินนะฮะถ้าเราเป็นโควิดแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเราเป็นโควิดแล้ว ไม่ควรจะกินเพื่อป้องกันนะฮะเพราะมันป้องกันไม่ได้ เก็บเอาไว้ใช้ตามที่เป็นโควิด จะดีกว่า แล้วว่าจะหาพอเป็นขึ้นมาจะหาไม่ได้ ถ้ามีอยู่อย่าไปใช้กินวันละเม็ดสองเม็ดสามเม็ด มันไร้ประโยชน์และศูนย์โดยสิ้นเชิง วิธีกินถ้าท่านทราบว่าท่านเป็นโควิดแล้วให้ท่านกินถ้าไม่สกัดนะฮะ ท่านกินมื้อละสิบสองเม็ด สามเวลาหลังอาหารติดต่อกันห้าวัน เท่ากับวันหนึ่งกินสามสิบหกเม็ด สามสิบหกเม็ดครับไม่สกัดนะครับ แต่ถ้า เป็นแบบสกัด นะฮะสกัด สกัดเนี่ยราคามันจะต่างจากพวกไม่สกัดเยอะนะฮะหลายบาท เม็ดละประมาณ ห้าหก บาทขึ้นไปนะฮะ พวกนี้ให้ทานเพียงสามเม็ด สามเวลาห้าวันเช่นกัน เพราะว่าหนึ่งเม็ดของสกัดเนี่ยจะเทียบเท่ากับไม่สกัดประมาณสี่เม็ด สี่ถึงห้าเม็ด สี่เม็ด ครับอันนี้เป็นการดูง่ายๆเพราะว่าเราต้องไปดูหรืออ่านต่างๆรายละเอียดบนนั้นน่ะจะไม่เข้าใจและจะงงมากจะไม่เข้าใจนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก <coughs> แล้วก็ประการที่สามนะครับประการข้อที่สามเดี๋ยวเรา อาหารที่เป็นกลุ่มของเพิ่มภูมิต้านทาน วิตามินเมื่อกี้เราทานอาหารไปแล้วใช่ไหม เรื่องของอาหารเป็นพวกเป็นพวกกลุ่มของสมุนไพรทีนี้มากลุ่มของพวก เอ่อวิตามินที่เพิ่มภูมิ วิตามินซีนะฮะถ้าท่าน เป็นโควิดนะครับขอให้ ทานให้เต็มที่ไปเลยนะ สี่พัน มิลลิกรัมสองเม็ดสามเวลาหลังอาหาร นะครับ ทาน ทานติดต่อกันได้ระยะประมาณห้าวันถึงสิบวันได้ และจากนั้นถ้าอาการดีขึ้นก็ลดลงมาเหลือหนึ่งเม็ดสามเวลา นะครับ ในการที่เป็นโรคไวรัสหรือแบบนี้ เราต้องใช้วิตามินซีในโดสที่สูงกว่าปกติ กว่าปกตินะฮะ ซึ่งมันได้ผลจริงๆ แม้กระทั่งเป็นไวรัสที่เกิดจาก ที่ไม่ใช่โควิดเองนะฮะ ก็ยัง สามารถช่วยบรรเทาอาการหวัดเจ็บคอไอต่างๆได้โดยที่อาจจะไม่ต้องทานยาเลยด้วยซ้ำแอนติไบโอติกด้วยซ้ำไป นะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่สามนะครับ เอออย่างตัวต่อไปนะครับก็คือวิตามินดี วิตามินดีชนิดหมื่นยูนิตนะครับเป็น ดี สาม ดี สาม นะครับหมื่นยูนิตให้ทานเพียงวันละสองเม็ดต่อวัน สองเม็ดต่อวันทุกวัน อันนี้ ดี สาม หมื่นยูนิตทานสองเม็ดต่อวันทานติดต่อกันได้ระยะยาวได้ นะครับ การติดต่อระยะยาวได้เลยเพราะว่าอันนี้มันช่วยเสริมภูมิป้องกันโรคปอดนะครับ วิตามินซีวิตามินดี ทีนี้มาถึง ข้อที่สี่นะครับ เป็นอาหารอื่นๆเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนอกจากกะเพรากระชาย ตัวกระชายขาวเนี่ยมันมีฤทธิ์ทั้งในการที่จะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานและมีฤทธิ์ช่วยในการลดยับยั้งลดไวรัสได้ทั้งคู่นะครับแต่ต้องทานปริมาณ ที่ที่มากแล้วก็ก็ ต่างจาก ฟ้าทะลายโจรตรงที่พวกกระชายเนี่ยจะไม่ค่อยยังไม่มีรายงานว่ามีพิษต่อตับ ต่อตับนะครับเป็นอาหารที่เราทานกันอยู่ประจำอาหารพื้นบ้านเราอยู่แล้ว ครับ ทีนี้มาถึงข้อที่สี่ข้อที่สี่ก็คือ การทาน น้ำนะฮะต้องเป็นควรจะทานน้ำร้อน น้ำร้อนนะฮะแล้วก็ทานพวก น้ำกระชาย หรือถ้าเราไม่ได้ทานกระชายเม็ดไม่มีก็ใช้กระชายนะมาปั่นแล้วก็บดเอาแต่กากทิ้งเอาน้ำมาทานทานเช้าวันเย็นทั้งวันเย็นแล้วก็น้ำขิงนะฮะน้ำขิงจะช่วยได้น้ำขิงร้อนๆคุณจะทานเรื่อยๆผมเองก็ทานเหล่านี้มาทุกวันนะน้ำขิงน้ำกระชายนะครับพวกแอนตี้ออกซิแดนต์ต่างๆที่ทานมาตลอด ครับแล้วก็ การปฏิบัติตัวอย่างนอกจากเราทานพวกนี้แล้วนะครับสิ่งที่จะช่วย สกัดไวรัสได้ตัวก็คือการกลั้วคอ การกลั้วคอเนี่ยบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงเพราะมันขาดตลาดหาซื้อไม่ได้หรอกอะไรพวกนี้ การการไม่ต้องฉีดยาสเปรย์คอแล้วนะน้ำประปาเนี่ยนะครับกลั้วคอทุกมื้อที่ทานอาหารเพราะน้ำประปามีคลอรีน มีการทดลองที่ญี่ปุ่นมาแล้วว่าน้ำประปามีคลอรีนเนี่ยมันช่วยในการฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อไวรัสได้ นะครับไปเชื้อฆ่าเชื้อได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาพวกเอ่อไอ้เมาส์แบบพวกสเปรย์ต่างๆที่มันอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วก็แพงนะครับ แล้วแล้วก็พวกการล้างจมูก ล้างจมูกนี่ก็ท่านก็ล้างแผลก็สะอาดใช่ไหมอาบน้ำก็สะอาดใช่ไหม แต่ถ้าท่านมีน้ำมูกมีเพราะนั้นการติดเกาะของเชื้อโรคการหมักหมมของเชื้อโรคถ้าท่านไม่ล้างจมูกมันก็จะติดอยู่ในจมูกท่านแหละแต่จากจมูกมันก็จะลงไปที่หลอดลมลงคอแล้วก็ไปที่หลอดลม กลั้วคอล้างจมูกเป็นอะไรที่ทำง่ายๆต้องทำทุกวันทำสม่ำเสมอนะครับ และก็วิธีสุดท้ายข้อที่ห้า อันนี้ก็ง่ายๆใกล้ตัวไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เสริมภูมิโดยวิธีนอนหลับ มีคนมาปรึกษาผมหลายคนเครียดผมถามทันทีว่าคุณเป็นโควิดแล้วคุณนอนได้นอนไหมบอกนอนไม่หลับเลยครับเครียดเครียดผมบอกว่าเอาละนะคุณอยากรอดโควิดไหมถ้าคุณอยากรอดประการแรก คุณต้องนอนให้หลับ ถ้าคุณนอนไม่หลับ คุณแย่แน่นะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณปฏิบัติตัวตามที่ ใช้สมุนไพรช่วยเหล่านี้แล้วนะฮะแล้วข้อสำคัญคุณต้องนอนให้หลับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยภูมิต้านทานเราสร้างในขณะซ่อมแซมและสร้างในขณะที่เราหลับเท่านั้น นะครับโกรทฮอร์โมนทำงานต่อขณะหลับ อันนี้ สำคัญมากถ้าเราคุณนอนพอนอนให้พอสบายใจและหลับให้ได้ ภูมิคุณจะรู้สึกดี ท่านท่านเคยได้ยินใช่ไหม หมอบอกว่าเวลาไม่สบายคุณหมอจะบอกว่าเออกลับบ้านไปนอนพักผ่อนนอนมากๆนะครับนอนมากๆครับเห็นไหมครับเขาพูดมาแต่โบราณแล้วคนป่วยต้องนอนมากๆการนอนมากๆแล้วหลับได้ก็คือภูมิต้านทานเราจะเสริมขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวเราก็คือ <coughs> การออกกำลังกายการเต้นกระโดดโลดเต้นไม่ใช่เป็นโควิดหมดไรตายอยากนอนแบบลุกไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ได้ ตั้งกระตายมันไม่ไม่ไม่เป็นไรนะฮะชีวิตโควิดก็เป็นไวรัสประเภทหนึ่งเพียงแต่ว่ามีความติดง่ายแล้วก็อันตรายและแรงต่อชีวิตเราไม่งั้นก็อาจจะเรียถ้ามันลงถ้านะฮะมันอันตรายมากถ้ามันลงไปปอด นี่คือมันเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ครับดังนั้น การออกกำลังกายการกระโดดโลดเต้นให้เหงื่อออกนะเหงื่อออก ถ้าเหงื่อออกแล้วเนี่ยนะฮะมันการขับพิษทางเหงื่อแล้วก็มีการทำให้อุณหภูมิร่างกายมันลดให้เหงื่อออกโดดโลดเต้นต่างๆพยายามอย่าให้ให้ชีวิตให้แจ่มใส ซึ่งซึ่งทุกคนทำได้โดยไม่เสียตังค์ ครับผม แล้วก็ อย่าไปเที่ยวกินสมุนไพรต่างๆนู่นนี่นั่นใครบอกกินหมดบางคนเนี่ยแบบใช่ว่าเรากลัวโควิดจนคว้าอะไรเจออะไรได้กินกินกินทุกอย่าง ไอ้ไอ้ตับเราพังอะไม่ใช่เพราะกินเพราะว่าฟ้าโจรอย่างเดียวเราเพราะท่านกินอะไรมากมายเยอะแยะไปหมด นะครับอันนี้เป็นอันตรายเป็นอันตรายต่อทำให้ตับพังเวลาเราไปรักษาด้วยฟามิพิลาเวียอะไรที่เราไปที่โรงพยาบาลแล้วมันก็จะหมอรักษายากหมอก็ต้องรอให้ค่าตับมันดีต่างๆเหล่านี้นะอันนี้เป็นอีกสิ่งอันตรายที่อยากจะเตือนกันว่าให้ทานแต่ที่จำเป็นและควรเช่นเช่นว่าฟ้าโจรในโดสขนาดที่สูงขนาดนั้นก็ผ่านห้าวันก็ห้าวันแล้วก็ต้องถามผู้รู้อย่างเช่นเภสัชกรหรือว่าคุณหมอเป็นพักๆต่อไปด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> สิ่งที่ท่านสำคัญที่สุดก็คือว่าท่านต้องมีการตรวจเชื้อเมื่อสิบสี่วันแล้วต้องมีการตรวจเชื้ออีกทีนะครับไม่คิดว่าหายแล้วไม่ต้องตรวจแล้วนะครับต้องเป็นการ confirm ตรวจเชื้อ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด นะครับอันนี้ก็อยากฝาก ห้าข้อเป็นประเด็นที่ว่าเรื่องที่ ทุกคนทำได้และช่วยทุกคนได้ถ้าเราตั้งสติให้ดีแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะครับมีปัญหาอย่างไร ก็ปรึกษากับเภสัชกรได้นะครับทุกคนขอบคุณมากครับ